เสียงร้องและแซกโซ โฟนได้หายไป
Det er nu en uge siden, hun gik bort
เธอ เดินผ่านระยะ เวลาเป็นสัปดาห์
efter en lang kamp mod en sjælden sygdom.
หลังจากความยาวนาน และภาพลวงตา
The Forest Quartet er et meget mystisk jazzband,
The Forest Quartet นั้น
som efter sigende bor dybt inde
มีความแปลกประหลาด
i det mørkeste af en uberørt skov.
ที่ได้รับรายงานจากภายในป่า
De har tidligere fortalt mig, at en vigtig inspirationskilde ligger gemt derinde,
มีบางอย่างบอกกับฉันว่า มันมีความสำคัญอยู่ในนั้น
hvor træerne står
มีความแอบซ่อนอยู่ในความมืดของป่านั้น
allertættest. Bandet har valgt at afholde en afskedskoncert for Nina, og dermed give hendes fans en mulighed for at sige farvel. Koncerten finder sted om tre dage på bandets egen helt unikke skovscene. Personligt gør det mig meget ondt, at Nina ikke længere er her til at fylde vores hjerter med hendes smukke stemme. Mine bønner
แต่ไม่ทัน
går ud til de resterende bandmedlemmer. Jeg håber, I ser en vej ud af mørket
แต่ว่าคุณจะ
og stadig kan finde jeres egen fantastiske
หาทางออกจากความ มืดนี้เจอ และ ฟื้น
musikalske gnist.
ฟูวงดนตรีเหรอ เฮ้ย เกี่ยวอะไรกับวงดนตรี ยังไง ยังไงครับ อย่าบอกเลยนะว่าเริ่มเกมเลยโอ้ มาถึงเริ่มเกมเลยจริงด้วยครับผมนะ ไม่มี intro ไม่มีเข้า new game เลยทั้งสิ้น เอาละครับผมนะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ผมเข้าสู่ช่อง Mao โฟร์ เค Gamer วันนี้ก็เกมนี้แหละครับ The Forest Quartet ไม่มีอะไรเลย เกมอย่างที่เห็นไป เลอะผมกดไลค์ไม่ทันด้วย เอางี้ ตอนเริ่มเกมนิดนึง คนทุกคนอาจจะไม่ได้เห็นนะผมนะ อาจจะได้เห็นผ่านมาแล้วนะ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องนะว่าเหตุการณ์ในป่านี้มันเป็นอย่างไรนะครับผม เอ่อ นะ เกิดอะไรขึ้นมา แต่ผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก มันรู้สึกเกี่ยวกับอะไรขึ้นดีอะไรนั่นแหละนะ ซึ่งบอกไม่ถูกเหมือนกันครับ ว่าเป็นยังไงนะ เราก็ต้องมาลองเล่นกันดูนะ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม demo นะครับผมนะ ถ้าใครดูแล้วชอบยังไงก็กดไลค์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ไปกดติดตามได้กันใน stream นะ ซึ่งตอนนี้ stream จัดเทศกาลเกมที่เอาไว้ให้เล่นเกม demo กันนะ ก็ลองไปเอาเกมมาเล่นดูได้ไง เกมที่ยังไม่ลงอะไรพวกนี้ โอ้โหโหยหวน เสียงเพลงแบบสุดยอดเลย ผมจะติดเหลืองไหมเนี่ย แต่เหอะ ผมยังก็ไปติดตามทาง YouTube ได้ช่อง Mao โฟร์ เค Gamer นะครับ นะ แล้วช่วยติดตามหน่อยครับผม ผมจะได้มีงานเข้าอ่ะ โอเค บินโอ้โหเป็นวิญญาณล่องลอยว่ะ เฮ้ย มันผ่านได้หมดเลยนี่ รู้ต้นไม้ก็ได้อะ ต้นไม้ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เส้นทางนี้เราสามารถผ่านได้ทุกที่ จุดไฟได้ เฮ้ยเป็นผีที่จุดเปิดเปิดปิดไฟได้ <laughs> เป็นผีที่เปิดปิดไฟได้ ไอ้เข้าป่า ต้องเอาหินมากันไว้ต้นไม้ไม่สามารถกันได้ เออ เป็นร่องรอยไปตามทางครับ นะล่องลอยไปตามสายลม อ้าว ทีต้นไม้แกผ่านได้ทีไอ้เนี่ยแกผ่านไม่ได้บ้าหรือเปล่า นี่คืออะไร ทุบ ว้าด้วยพลังของข้า ต้นไม้จงกลับมาเกิดใหม่ เออต้นไม้ตั้งขึ้นกลายเป็นมีชีวิตเหมือนเดิม อะไรนี่ อะไรเลยอ่ะ เล่นเล่นกลอง กลองโอเปร่า เล่นดนตรีเปียโนกันหน่อย นี่คืออะไรครับเนี่ย หืม นี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย นี่มันคืออะไร มันมันจะบอกอะไรเราตรงนี้ มันจะบอกอะไรเราเหรอในฝันแห่งนี้ นะ จงลอย ลอยไปไหน ช่วยอะไรได้ไหม ช่วยอะไรได้ไหม นี่เหรอ ตั้นกลองลบปุง ปุง ปุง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  แล้วไง อ๋ออันนี้ แมป วางไว้ปุ๊บ แล้ว บิดไฟ แล้วไง แล้วก็นี้ เติมพลัง ป่าเกิดใหม่ โอ้
So, are you less depressed in the woods?
ดังนั้น
Okay,
เธอ ดู
first of all, I've never been depressed.
อ่า
But if we were to pretend that I'd been depressed in the city, which I was not, well then compared to my level of depression in the woods, if we say that in the city I was like not depressed at all, maybe zero, okay, maybe one on a scale to ten, then in the woods I'm like minus seven. I'm not depressed at all. The opposite of depressed.
<laughs>
Okay, I'm lost.
Okay, the important thing is that you are not depressed.
ยังไงวะ คืออย่างไรนี้ คืออย่างไรนี้ เอานี่มาเลย ไม่รู้ทำอะไรแล้ว ยกไอ้นี่มาด้วย ยกมา ยกมา แล้วก็มาวาง เนี่ย เออ ได้ด้วย ลอย ก็ลอยขึ้น เอง แล้วไงอ่ะ ไปเงี้ยเหรอ ลอยแบบสูงๆไปนะ เอ๊ะ ลอย ลอยไป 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 ลอยแบบสูงๆไป เออ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย นี่คืออะไร โอ้ คืออะไร เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ลงข้างล่างแมป คืออะไร ยก ลอยขึ้น โอเค ลอยขึ้นมา ทำตัวให้เป็นวิญญาณหน่อย นะ ไม่รู้ว่าทำอะไรได้อะ เอานี่ไง เราเจอแล้ว เสร็จปุ๊บต้องร้องเพลง ต้องสักอย่าง นี่เหรอ นี่นี่นี่ต้องจุดจุดจุดตรงนี้ ไม่ได้แฮะ อย่างนี้เหรอ เอ้า เจอใครแล้วนี่ มาเมาเหล้าฟังเพลงย้อมใจอีก เข้าบ้านไปได้ไหม บ้านไปไม่ได้ด้วย นี่มันอะไรครับนี่ เฮ้ย ป่าเขียว อะไรครับนี่ มันคืออะไรครับนี่ บอกผมหน่อยได้ไหม บอกให้เธอ ปั่น ปั่นไฟ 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 ไป ปั่นไฟ ปั่นไฟ พลังนี่มันใช้ได้รัวๆเลยเหรอเนี่ย แล้วก็ร้องเพลงตรงนี้ เออ คืออะไรวะ นี่ต้อง เราต้องเอาไอ้นี่ออก เดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปหาวิธีอื่นก่อน นี่ไง นี่ไง เอ่ย มาอยู่ตรงนี้ เออ อ่า ฟื้นฟูธรรมชาติกลับมาเป็นเหมือนเดิม นี่คืออะไร
Do all of you write the music?
Nina does lyrics.
Well, Kirk is the composer of all the music.
And you guys are my inspiration.
We're your muses?
Exactly.
We wouldn't be here if it wasn't for Kirk.
I agree.
I think that could be said for all four of us.
ไปที่เดิมเหรอ ไม่มีทางไปแล้วอะ แต่อาจไม่แน่มันเนื่องจากที่เดิมไปแล้วยังทำไม่เสร็จเหมือนกัน เรามาตรงนี้ก่อน ก็กลับมาที่เดิม เล่นไปก็ยังงงๆไป นี่ตรงนี้ ใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้เหรอ ใช่ดิ เออ หมุน หมุนครับ หมุน เออ แล้วเราก็มาเติมไฟตรงนี้ได้ เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น โอ้โห มีทางออก มีทางไปต่อครับท่าน อ่า ตรงนี้ เติมก่อน ยาย ยังเติมไม่ได้อีก ยังต้องไปทางนู้นต่อ ไป ไปทางไปต่อ เราก็ต้องไปต่อ
Hey, J B. Listen, I haven't heard anything from Sebastian, and with only about two days left before we're supposed to play this farewell concert, I'm, I'm thinking about canceling. Listen, I just, I can't play without her.
ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ แปลไม่ทันเกมนี้ ไวเหลือเกิน เอ้า หมด demo เรียบร้อย จบ demo ครับผม ในเกม อะไรนี่ เกมนี้มันให้ทำอะไร คืออ่านเนื้อเรื่องไม่ทันนี่ผมไม่รู้ว่าเกมมันให้ทำอะไรเลยนะครับผมเนี่ย ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะ นะ เอาละงั้นจบเกมนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม Mao four K Gamer ก็ถ้าใครดูแล้วอยากเล่นก็ลองไปเล่น demo ดูนะครับผมนะ ถ้าใครชอบก็ไปกดติดตามได้ใน Steam นะครับผมในเกมเกมนี้นะงั้นผม Mao four K Gamer ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนครับผมในเกม The Forest Quartet เกมนี้นะครับผมนะ ขอลาก่อนครับผม สวัสดีครับ จบ